มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน แม่ค้าลือกันทั่ว มีคนถูกรางวัลที่หนึ่ง ปาฏิหาริย์ท้าวเวสเข้าฝันหนุ่มโรงงานถูกหวยสามงวดติด ที่วัดหนองค้อ อำเภอบ้านค่าย จังหวัดระยอง ผู้สื่อข่าวรับทราบเรื่องราว ในปาฏิหาริย์ของท้าวเวสสุวรรณ มีเสียงร่ำลือในด้านโชคลาภ เรื่องการแคล้วคลาด มีชาวบ้านต่างแห่มาร่วมทำบุญศรัทธา หลวงพ่อทองสุข พระเกจิชื่อดังทางภาคตะวันออกและท้าวเวสสุวรรณ ที่สร้างไว้ภายในวัดนะคะ ชาวบ้านมากราบไหว้ รายล้อมไปด้วยดอกกุหลาบสีแดง และก็พวงมาลัยสีแดง ตั้งตระหง่านบริเวณทางศาลาค่ะ ซึ่งมีประชาชนบางส่วนมากราบไหว้หลวงพ่อทองสุขนะคะ หลวงพ่อพรมน้ำมนต์ให้ เพื่อเป็นสิริมงคลให้ผู้ที่มาร่วมทำบุญด้วยค่ะ และสายมูต้องมาที่กระถางธูปหลายคนต่างนำดอกไม้สีแดงถวายท้าวเวสสุวรรณ ก่อนจะจุดธูปเสียงทายลุ้นเลขเด็ดนะคะ ด้านนายสุนันท์อายุ ยี่สิบเก้า ปีหนุ่มโรงงานเล่าว่าตนเองเดินทางมาจากมาบตาพุธเพื่อมากราบไหว้ท้าวเวสสุวรรณ ซึ่งตนศรัทธามาก ขับรถจักรยานยนต์ฝ่าลมฝนมาเพื่อมากราบไหว้ทำบุญ ซึ่งตนเองพบว่าปาฏิหาริย์ได้รับโชคมาตลอดเกือบหนึ่งปี รับโชคไปแล้วสามงวดติดๆ หลังจากมาทำบุญที่วัดแห่งนี้ นายสุนันท์บอกว่าตนก็นำมาเป็นเลขเด็ดจนถูกสลากมาแล้วสามงวดติด ในครั้งนี้ก็หวังว่าท่านจะมาให้โชคอีก ทั้งนี้เป็นเพียงความเชื่อส่วนบุคคลเท่านั้นค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟัง ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ